สวัสดีค่ะทุกคนนะคะวันนี้พบกับ AeAon นะคะ Land42 อีกแล้วนะคะ วันนี้เอก็ อยู่ที่ที่ดินสวยอีกแปลงหนึ่งนะคะ อยู่อำเภอสองพี่น้องนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะอันนี้เอกก็เพิ่งได้สำเนานะคะโฉนดมาหมาดๆเลยนี่นะคะ ที่ผืนนี้สวยมากนะคะ แล้วก็ด้านหลังเอนะคะ ก็เป็นถนนสาธารณะนะคะโอ้โหแดดร้อนมากนะคะ วันนี้ นี่ต้องรีบมานะคะ เพราะว่า เจ้าของนะคะ ต้องการขายด่วนนะคะอันนี้ด้านหลังเอกก็จะเป็นถนนนะคะ ลาดยางนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอกจะพาทุกคนนะคะ เดินเข้าไปนะคะยังที่ดินนะคะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะนี่อยู่ด้านหลังเอนั่นเองนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เอกก็จะพาทุกคนนะคะเดิน นะคะ ซึ่งบ้านนะคะจะอยู่ ด้านในนี้นะคะ เป็นถนนนี่นะคะ เป็นถนนนี่ห่างจาก นี่นะคะ ที่เดิน มาก็ไม่ไกลนะคะ นี่ก็จะมีบ้านคนนะคะก็กำลังจะเดิน เข้าไปมีไฟมีอะไรครบนะคะ ขายที่ดินผืนนี้นะคะ ขายที่พร้อมกับ บ้านพักด้วยนะคะ ซึ่งบ้านพักนี่ก็จะมี4ห้องนอน2ห้องน้ำมีครัวมีอะไรพร้อมเลยนะคะ นี่เจ้าของที่ดินอยู่ตรงนี้นะคะน้าป๊อกของเรานั่นเองนี่นะคะที่ข้างๆนะคะ สวยมาก นะคะ นี่เจ้าของที่ดินนั่งอยู่นี่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะพานี่ค่ะน้าป๊อก
ใบนี้ป่ะ
ค่ะ
ใบไหน
นี่ค่ะน้าป๊อกที่ข้างๆนี้เขาทำอะไรคะทำนา
ทำนา
อ๋อทำนานะคะ
นี่ใบนี้
นี่เพิ่งได้มาหมาดๆนะคะ นี่ มีโฉนดด้วย นะคะ โอเคขออนุญาตถ่ายนี่ค่ะคนพามาสวยๆเนี่ย นี่นะคะ <laughs> นี่นะคะก็เป็นที่พักนะคะ เป็นบ้านพักนะคะ4ห้องนอนนะคะ2ห้องน้ำ นะคะ แล้วก็มีห้องครัวนะคะ แล้วนะคะ นี่แล้วก็มีบ่อน้ำนะคะขุดลงไปไม่ลึกเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าน้าป๊อกเขาปลูกมันอยู่ด้านหลังนะคะ นี่เป็นบ่อน้ำ มีต้นไผ่นะคะ วิวดีมากนะคะ เป็นบ่อน้ำไม่ลึกประมาณ 1.50 เมตรได้นะคะ นี่นะคะเดี๋ยวจะพาเลาะ น้องหมาพาเลาะไปนะคะ ที่สวยมาก เหมาะกับการทำการเกษตรนะคะ นี่มีน้ำแล้วก็เลยไปตรงนู้นนะคะนู้นนะทุกคนนู้นนะคะ จะมีคลองน้ำส่งนะคะ คลองชนนะคะ นี่ก็เป็น บ่อน้ำ นี่นะคะ บริเวณนี้นะคะ ทุกคนจะเห็นว่า ด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็ นี่ตั้งแต่แนวต้นมะพร้าวนะคะ แนวต้นมะพร้าวยาวไปเป็นเสาปูนตรงนู้นนะคะนี่ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวคือแปลงนี้นะคะ ที่เอแผ่นเนี่ยค่ะ นี่ด้านหลังบ้านนะคะ นี่ แผ่น ตรงนี้นะคะกำลังปลูกมันนะคะ แล้วร่องน้ำนี่นะคะ ก็เอาไว้ใช้นะคะในแปลงเกษตร นะคะ หากใครสนใจนะคะก็ ไม่อยากทำการเกษตรคืออยากจะเอาดินถมกบอะไรเงี้ยก็ได้เลยนะคะตรงนี้นี่ที่สวยนะคะเดี๋ยวเอจะพานะคะเดี๋ยวเอก็จะพาเดิน ไปนะคะนี่ด้านหลัง นี่นะคะ ที่สวยมากค่ะ นี่นะคะคนมาถามกันเยอะมากนะคะเพราะว่าเพิ่งจะบอกขายนะคะนี่นะคะก็ นี่จะพาไปดูแนวข้างหลังอีก นะคะนี่ก็เป็นหลังบ้านบ้านยังใหม่อยู่เลยค่ะ สี่ห้องนอนนี่ ด้านข้างก็ทำนา นี่เกษตรนี่นะคะ นี่แปลงที่เป็นอย่างนี้ สวยค่ะตรงนี้ นี่ค่ะเป็น หลังบ้านนี่เป็นหลังบ้านนะคะ นี่เป็นทาง นะคะนี่ก็จะเป็นแนวเขตก็คือต้นนี้นะคะแนวเขตแนวปูนนี้นะคะเป็นแนวเขต นะคะ สวยนี่นะคะแนวเขตปูนตรงนี้ ที่สวยมากเลยนะคะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะอยู่ที่4 ไร่ 2 งานนะคะ48 ตารางวานะคะแล้วปอเขาขายอยู่ที่3.5 ล้านนะคะไม่มีต่อนะคะราคานี้ราคาเดียวเท่านั้นนะคะ โอนฟรีด้วยค่ะนะปอเป็นคนโอนให้นะคะอะไรจัดการให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วปอก็เลยบอกว่าห้ามต่อนะคะราคานี้เลยนะคะ3.5 ล้านนะคะใครสนใจนะคะติดต่อเอมาได้เลยนะคะ นี่ ที่สวยนะคะถ้าช้านี่อดแน่นอนนะคะอดแน่นอนนะคะนี่เป็นแนวปูนนะคะด้านหลังยาวเลยที่สวยแล้วก็ติดถนนสาธารณะด้วยนะคะด้านหน้าไฟพร้อมน้ำพร้อมมีบ้านอีกต่างหากนะคะใครสนใจก็ติดต่อเอมาได้เลยนะคะโอเคนะคะขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่ติดตามนะคะโอเควันนี้เอไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายนี่นะคะมีโฉนดพร้อมค่ะ